สำหรับกรณนี้ก็คือการนะครับนกกระตัดออกนะครับเพราะว่าพื้นที่ผมนะครับมันเป็นพื้นที่คอนแก่นนั้นเนาะครับน้องมเมนพื้นที่ผักดะวันออกที่จะเอานะครับลำเนาะไปโยงกิ่งทุเรียนนะครับเนาะเอาไปขำต้นทุเรียนนะครับเนาะก็เลยว่ทันไดจำเป็นที่ต้องใส่ลำปันใดแต่จำเป็นที่ต้องใส่นอเพื่อที่จะเอามาบริโภคนะครับนอเรือเอาไปขายนะครับนอหรือ เอาใส่เนาะในการตอนกิ่งเนาะครับเนาะก็เลยอ่าบ่าได้ใบลำนะครับเนาะแต่บางพื้นที่นะครับเพิ่นขายไปเป็นลักหอยบางพื้นที่เพิ่นขายไปเอาไว้ทำกิ่งทุเรียนบ่ให้ทุเรียนห่ามันฉีกนะครับกิ่งทุเรียนกิ่งหนึ่งมีมูลาค่าสี่ห้าพันนะครับลำไผ่สังมูลเฮาล้ำลักสี่สิบหาชิบหรือลักลอยนะครับเนาะมันคุ้มค่ากว่ากันแล้วกับไผ่สังมูลนะครับเนาะลำขอแกงนะครับสองปีสามปีกะ อยู่ได้นะครับเพิ่นก็เลยเลือกเอาล้ำไผ่สร้างมูลไปยงกิ่งทุเรียนนะครับเนาะเป็นเป็นในลักษณะแบบนั้นอ่าบางพื้นที่ที่อยู่ฝั่งตะวันออกก็เลยอ่าถือนะครับเอาเอา,เอาไม้อ่าไผ่ไปนะครับเนาอยงกิ่งทุเรียนนะครับก็บเพิ่มมูลค่าอีกมูลค่านึงจากการไปรเฮ็ดพ่อหนิเจอร์หรือว่าจากการไปเฮ็ดบ้านเนาะหรือไปเฮ็ดสิ่งปลูกสร้างนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะเพิ่นก็เลยได้ไวล์ล้ำนะครับเนาะนะแต่ว่าพื้นที่ผมมันเป็นพื้นที่อีสาน เนาะครับต้องทำเนาะนะฮะนับ่ได้ไวลัมเพราะว่ายังท่านได้มีนะครับเนาะล้านซื้อขายนะครับอ่าล้ำไพลหลายนะครับก็มีบ่มีแต่ว่าเขาต้องมีปริมาณมาล้ำไพลที่มากนะครับเนาะเขาก็เลยต้องจังจะไวลัมได้นะครับเนาะล้วพอใครจะได้เขามารับแต่ของผมนะทำกิ่งพันนะครับเนาะอ่าทำตุ่มตอนเนาะอ่ามันตอบโจทย์กว่าเนาะครับการไวลัมนะครับเนาะในลักษณะแบบนั้นผมก็เลยต้อง นะครับเนาะล้ำเปิดท่ำนอนะครับเนาะเป็นทางออกหนึ่งนะครับที่ผมเลือกเนาะกะฝากเป็นแนวทางนะครับเนาะสำหรับผู้ใดที่มีนะครับเนาะไยสร้างบนแล้วก็ปล่อยไว้สิบก้อนนอหรืออาจจะหลายกว่านั้นของแต่ละกอกะอยากให้เนอเกิดหลายนะครับนอจากปีละสี่หานอหรือว่าปีละสิบก้อนนอเป็นปีละยี่สิบสามสิบนอคือจังอ่าไัที่ผมมีที่ว่ามันเกิดนะครับน้ำดีนะครับล้ำหน่อย นะครับแต่น่อหลนะครับเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับก็เลยต้องตัดลำเพื่อทำโน่นะครับโน่อานกะตอบโจทย์นะครับในระดับหนึ่งนะครับถึงจะบริสุทธิ์ปุ๋ยแต่ถ้าเทาจัดการใดนะครับเท่าบึงว่าภายเท้าน่ะมันมปียกน่เป็นอย่างคือผ้าแทงขึ้นทั้งปดน่นะครับมันเป็นพอยังนะครับนอก็มันอาจจะเป็นเพราะแม่เขานะครับยังดึงสันอาหารนะครับไปเลี้ยงลำนะครับไปเลี้ยงต้นแห้มันแกงนะครับโน่ถ้าเทาตัดออกนะครับน่เขาจะ แทงขึ้นจากดินนะครับเนาะเขาจะโพขึ้นมาเพื่อขยายพันธุ์ให้เฮานะครับเนาะอัลลองเอาไปปรับใส่นะครับเนาะเอาไปเป็นแนวทางบมองเด้อนะครับเนาะสำหรับคิดกับผมอเล็กฟร์มขอนแก่นนะครับเนาะกัสิคอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะกัสิขอกก่าข้าว่าสวัสดีครับ